สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ เฮ้ย อากาศที่เขื่อนป่าสักมันหนาวมากเลย นี่ วันนี้จะพามาเก็บละมุดนะคะ นี่วิธีเก็บละมุด ต้องใส่ถุงมือก่อนนะคะ ดูละมุดสิ ดกมาก นี่ อันนี้แหลมๆยาวๆ พันมาเลย ไอ้ลูกกลมๆนั้นพันอะไรแม่ อ๋อ พันมะกอก มันละมุดนะ มันจะมะกอกได้ไง อ๋อ ละมุดพันมะกอก นี่วิธีดูนี่ ต้องเอามือ ขูดขูดดูก่อน ถ้าผิวมันยังเขียวนี่มันยังไม่แก่ บางทีมันหลอกตานะลูกใหญ่ ต้องขูดขูดดู นี่ ถ้าผิวมันยังเขียว นี่เราไม่ทันกระรอกแล้วนะเนี่ย กระรอกมันรู้ก่อนเราอีก ว่าลูกไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้ อืม กระรอกเจาะหมดแล้ว เพราะเราไม่ได้ใส่ สาร ดูวัยรุ่นขึ้นละมุดสิ ดกมาก ใหญ่มาก ตะแว่นนะขึ้นเก่งนะเนี่ย ดูข้างล่างมันใหญ่มากเลย พอไปข้างบนขูดแล้วมันไม่สุกอะตะกี้เนี้ย ดกมาก
ได้
ผ่านไหม
ได้
ได้
นี่
ไหนดูดิ
นี่ เนี่ยผิวมันจะออกนั่นใช่ไหมเนี่ย
อืม ผิวจะนวลๆแบบนี้
ใช่ ต้องให้ เนี่ยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้
อืม
มันยังไม่จัด
อืม
ใช้แล้วมันใช้ได้แต่มันไม่จัด
อืม โอ้ย กว่าจะได้กิโลคอหักพอดี
โอ้
ช่วยซื้อๆกันหน่อย ปลูกไม่เท่าไหร่ เก็บกว่าจะได้เนี่ย ปีนกระไดอีก โอ้ย ตายแล้ว เฉพาะย้ายบันไดก็หมดแรงแล้ว พิจารณาบังสกุลสุดๆเลย โอ้โห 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 ต้องขูดดูผิวด้วยนะคะ
ถู
ต้องถูดูผิวด้วยอ้าวแล้วหนูจะฝึกได้ไหมเนี่ย
ยังไม่ค่อยจัด
หรอ
จัดแล้วมันจะขาวจั๊วะ
เออ เหลืองน่ากินอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ถ้าถูถูไปผิว ตรงที่ตะปุ่มตะป่ำมันเป็น
มันยังเขียว
อันนั้นได้ยัง
พอได้
พอได้ อืม โอ้ตายแล้ว ไหนไหนไหน โชว์ซิที่ใช้ได้อะ ต้องถูยังไง
นี่
ถูยังไง
ถูดูเนี่ย
ถูผิวเนี่ยเหรอ
เออ
แล้วมันเหลืองๆแบบนี้เหรอ
ใช่
ถึงจะใช้ได้
มัน ออกขาวออกขาว
อ๋อ ออกขาวๆโหใหญ่มากเลย
ได้
ผ่านไหม
ได้
ได้
นี่
ไหนดูดิ
เนี่ยผิวมันจะออกนั่นใช่ไหมเนี่ย
อืม ผิวจะนวลๆแบบนี้
ใช่ ต้องให้ เนี่ยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยใช้ได้
อืม
ยังยังไม่จัด
อืม
ใช้แล้วมันใช้ได้แต่มันไม่จัด
วันนี้มารับจ้างเก็บละมุดนะคะวันละสามร้อยแต่ดูจากการต้องเก็บปีนเก็บแล้ว เอ่อ อยากกลับบ้าน <laughs> อยากกลับบ้านไปนอนเออแต่ก็มาถึงแล้วก็จะต้องขึ้นแล้วแหละ
อ่า
นะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ที่ดีๆแนะนำเลยว่าพวกที่ซื้อช่วยซื้อกันเถอะ แพงหน่อยก็จ่ายเถอะนะเพราะว่ามันลำบากมาก
อ่าอ่า
จะได้กิโลไหม หนูทดลองให้พ่อลูกหนึ่งนะ
เออเออเออได้บ่
อ่ะพ่อลองสาวลองไปดูซิ ผ่านไหม ผ่านไหม
โอ้โห ผ่านผ่านผ่าน
ผ่านผ่านผ่านแต่ ลงเหอะ เหรอ
เออ
<laughs> โอ้โห ผลงานโบแดง แต่ลงเหอะแปดสิบสองแล้วเนี่ยยังขึ้นละมุดอยู่เลย ใครเก็บก็ไม่ได้ ใครเก็บก็ไม่ถูกใจ เสร็จนี่ต้องถูอย่างนี้เลยนะเนี่ยนี่ เนี่ยมัน
ยังไม่สะอาด
นี่แช่น้ำปูนอยู่ นี่ ต้องล้าง เอาผิวมันออกไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยดูดิ
กว่าจะได้ตังค์กว่าจะได้กิน
กว่าจะได้กินน่ะเนี่ยต้องล้างต้องเอาสกอตไบรท์ถูให้สะอาดเอาผิวมันออก
ไม่สะอาด
ดูดินิ้วจะล็อกแล้วเนี่ย โอ้ พอลองทำเองแม่งบ่นชิบหายเลย พ่อทำมาแปดสิบปีแล้วเนี่ย ยังไม่บ่นสักคำหนึ่งทั้งขึ้นทั้งล้าง กูมาล้างสองกระมัง โอ้โห หายยากค่ะ หายยาก นี่ ต้องล้างน้ำปูนก่อนนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่า นี่ต้องถูให้ผิวมันสะอาด ที่เราไปกินที่ร้านผลไม้อะน่ะเขาต้องล้างแบบนี้เลย โอ้ยละมุดส่งโลละหกสิบบาท ยังไม่พอค่าทำเล็บเลยเนี่ย เล็บหลุดไปหมดแล้วเนี่ย ตาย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  จะไหวไหมเนี่ย นี่เห็นไหมมันต้องล้างออกให้หมด ถ้าไม่ล้างอ่ะ มันจะเป็นเขาเรียกอะไรนวลมันเหรอ
กินไม่ได้
เนี่ย
ใช่
เนี่ย มันจะไม่สวยเห็นไหม
นี่นั่นเลย อืม
ถ้าเอาไปขายเลย มันจะไม่สวย
ไม่น่ากิน
มันต้องมันไม่น่ากินเห็นไหมเนี่ย ล้างน้ำปูน เสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่า ดูนี่
แต่ต้องไปพึ่งแดด
แล้วก็ไปผึ่งแดด แล้วก็ไปตาก ตากแดดแล้วก็ถึงจะเอาไป เอ่อบ่มควันธูปล้างละมุดเสร็จแล้วคิวทำอะไรต่อ ตัดขี้เหล็ก
ตัดขี้เหล็ก
ตัดขี้เหล็กเหรอพ่อ
วันนี้
ตัดขี้เหล็กเสร็จแล้วทำอะไร
วันนี้ไม่ทำ
ขุดกระชาย
อืม
วันนี้คิวหมดแล้ว เหลือคิวอะไร ขุดกระชาย
ปลูกกระชายปลูกพริก
นี่ก็ใช่แล้วก็ตัดขี้เหล็ก
แล้วก็ตัดขี้เหล็ก แล้วก็เก็บละมุดตอนนี้เหลือสามสามงาน
ขี้เหล็ก อืม
ต่อจากนี้ปลูกพริก เห็นไหม กว่าจะได้หกสิบบาทเนี่ย อืม ขัดแล้วขัดอีกค่ะ ต้องล้างคราบนอกออกก่อน แล้วก็ไปล้างนี่อีกทีหนึ่งนี่อืมแล้วก็ไปแช่น้ำปูน
ใช่แล้ว
นี่น้ำปูนเหรอ
เนี่ยอันนั้นน้ำเปล่านี่นี่น้ำปูน
อ๋อ นี่ลูกมันก็จะเหลืองๆน่ากิน ออกจากสวนก็หกสิบบาทแล้วค่ะ
กิน
นี่นี่ก็ไข่เนี่ย ลูกใหญ่มาก
หวานกรอบไม่หวานไม่เอาตังค์
อืม ยากนะเนี่ยกว่าจะ
ว่าจะได้กินนะ
กว่าจะได้กิน ต้องแช่น้ำปูนมันจะมายากตรงนี้แหละ
คน
อืม
บ่มก็ไม่ใช่บ่มแก๊ส
อืม
บ่มทูบ
ต้องบ่มควันธูปนะคะนี่สามลูกก็เต็มมือเลย สุดยอด เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วก็ต้องไปบ่มนะคะ
ไปพึ่งแดด
ผึ่งแดดให้แห้ง แล้วก็ไป
บ่ม
บ่มควันธูปนี่ลูกจะเหลืองๆล้างกว่าจะเกลี้ยงอุ้ย นี่ที่เก็บแล้วล้างแล้ว สามลูกค่ะ เต็มมือ อันนี้พันมะกอก ลูกมันจะกลมๆ นี่ ลูกมันจะกลมๆ แต่ถ้าพันธุ์มาเล ลูกมันจะเรียวๆ เนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน เห็นไหม นี่ ไปบ่มควันธูปอีกสามวัน สองวันก็ได้กินละ มันจะกรอบ มันจะไม่เหมือน ละมุดที่เรากินตอนเด็กๆอ่ะ
เดี๋ยวแพนโวยละ เดี๋ยวแพนเค้กเห็นโวยละ